ดิฉันเชื่อว่าท่านเป็นผู้ที่พระเจ้าทรงประทานรางวัลและบำเหน็จให้แก่ท่าน เพราะท่านแสวงหาพระองค์และมีใจปรารถนาที่จะเพิ่มความเชื่อ ท่านมาใช้เวลาฟังคำสอนนี้ เพราะท่านแสวงหาพระองค์ ขอพระเจ้าทรงสอนท่านและเพิ่มเติมความเชื่อของท่านให้สูงมากขึ้น ชีวิตของท่านจะเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้า ขอเชิญฟังคำสอนจากท่านอาจารย์หมอวรุณค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องผมอยากจะหนุนใจพี่น้องนะครับให้ใช้เวลาในการฟังคำสอนหรือฟังพระวจนะของพระเจ้าเพื่อเสริมสร้างชีวิตของพี่น้องนะครับในโลกปัจจุบันนี้เป็นโลกแห่งมีเดียเป็นโลกที่ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ใช้เวลากับอินเทอร์เน็ตมากมายและหลายครั้งเราฟังข่าวร้ายเราฟังสิ่งที่ไม่ดีซึ่งมาจากระบบของโลกหรือมาจากมารหรือเป็นกรรมโกหกเป็นข่าวโกหกที่ไม่ดีและทำร้ายชีวิตของเราเรามีเวลาจำกัดในโลกวันหนึ่งวันหนึ่งเราอาจจะมีเวลาว่างที่ฟังข่าวในอินเทอร์เน็ตแค่สี่สิบนาทีสามสิบนาทีหนึ่งชั่วโมงถ้าเราใช้เวลากับข่าวร้าย เราก็จะไม่มีเวลาฟังข่าวดีจริงไหมครับวันก่อนนี้อาจารย์ดาได้รับข่าวมาจากเพื่อนจากประเทศไทยบอกว่าพูดอย่างนี้ในอินเทอร์เน็ตในในไลน์บอกว่าเมื่อแก่ลงท่านจะเป็นมะเร็งท่านจะไม่มีใครรักท่านต้องวางตัวดีๆถ้าไม่ปฏิบัติตัวดีคนจะทิ้งท่านไปโอ้โหผมฟังเสร็จนี่มันข่าวร้ายทั้งนั้นเลยผมถึงได้ใช้เงินใช้เวลาและเดินทางไปที่ต่างๆที่อัดคำสอนที่มี background หรือมีภาพที่สวยงามเพื่อหนุนใจให้พี่น้องเข้ามารับข่าวดีจากพระเจ้าในหนังสืออาโมสบทที่สามข้อสามบอกว่าสองคนจะเดินไปด้วยกันได้หรือนอกจากทั้งสองจะได้ตกลงกันไว้พี่น้องครับเราต้องตกลงกับเพื่อนของเราก่อนลงทุนด้วยกันเราต้องตกลงกับแฟนของเราก่อนจะแต่งงานแต่ที่สำคัญมากก็คือเราต้องตกลงกับพระเจ้าว่าเรากับพระเจ้าเห็นด้วยกันแต่พระเจ้าเป็นจอมเจ้านายพระเจ้าจะไม่มาตกลงกับเราตามวิถีของเราเราต้องตกลงตามวิถีของพระเจ้าดังนั้นถ้าท่านจะรู้ว่าพระเจ้าคิดอย่างไรท่านต้องฟังคำสอนที่มาจากพระคัมภีร์ผมถึงได้ผลิตคำสอนออกมามากเพราะว่าถ้าท่านกับพระเจ้าเดินไปด้วยกันทุกคนทุกแห่งนะครับนึกดูสิครับผู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดผู้ที่มีฤทธิ์เดชมากที่สุดรวยที่สุดในโลกและจักรวาลและในสวรรค์เดินไปกับท่านท่านจะไม่มีวันพ่ายแพ้เลยแต่ท่านจะเดินกับพระองค์ได้อย่างไรถ้าท่านไม่เห็นด้วยกับพระองค์นี่เป็นเหตุผลที่เรารู้พระวจนะเพื่อจะได้เห็นด้วยกับพระเจ้าและเดินไปด้วยวิถีทางของพระเจ้าสุภาษิตบทที่สี่ข้อยี่สิบถึงยี่สิบสองบอกว่าบุตรชายของเราเอ๋ยจงตั้งใจต่อถ้อยคำของเราจงเอียงหูของเจ้าเข้าหาคำพูดของเราอย่าให้มันหนีไปจากสายตาของเจ้าจงรักษามันไว้ภายในใจของเจ้าเพราะมันเป็นชีวิตแก่ผู้ที่ค้นพบและมันรักษาก็คือเป็นยา รักษาเนื้อของผู้นั้นทั้งสิ้นพี่น้องครับพระวจนะของพระเจ้าเป็นเหมือนยาถ้าท่านรับพระวจนะอยู่เป็นประจำนะครับท่านจะมีสุขภาพแข็งแรงโรคภัยไข้เจ็บจะออกไปรับเข้าไปในใจ อยู่ที่ตาของท่านฟังคำสอนเอียงหูฟังเข้าไปในใจใช้ตาท่านมองไปที่นักเทศน์และก็คำสอนนี่เป็นเหตุผลที่ผมหาวิวสวยๆมาถ่ายคำสอนใช้เงินใช้ทองมากมายเพื่อที่จะช่วยให้ท่านรับพระวจนะเข้าไปในตาของท่านอ่านพระคัมภีร์พระวจนะของพระเจ้าเป็นยารักษาโรคแมทธิวบทที่สี่ข้อสี่บอกว่าฝ่ายพระองค์ตรัสตอบว่ามีพระคัมภีร์เขียนไว้ว่ามนุษย์จะบำรุงชีวิตด้วยอาหารสิ่งเดียวหาไม่ได้แต่บำรุงด้วยพระวจนะทุกคำที่ออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้า พระวจนะของพระเจ้าที่อยู่ในพระคัมภีร์ที่ท่านอ่านที่ท่านศึกษาและคำสอนที่ผมอ่านพระคัมภีร์เยอะถ้าพี่น้องสังเกตฟังคำสอนผมผมอ่านพระคัมภีร์เยอะมากเป็นอาหารฝ่ายวิญญาณทำให้ท่านแข็งแรงเติบโตและเป็นผู้ที่ใช้การได้นอกจากนั้นเมื่อท่านฟังพระวจนะนั้นจะทำให้ท่านเกิดความเชื่อพี่น้องรู้ไหมว่าความเชื่อนั้นมาจากการได้ยินและได้ยินพระวจนะของพระเจ้าได้ยินแล้วได้ยินอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกและท่านรับสิ่งต่างๆจากสวรรค์ของดีจากสวรรค์ได้โดยความเชื่อโรมบทที่สิบข้อสิบเจ็ดบอกว่าฉะนั้นความเชื่อเกิดจากเพราะการได้ยินและการได้ยินพูดการได้ยินสองครั้งเกิดขึ้นได้ก็เพราะการประกาศพระคริสต์พี่น้องครับถ้าท่านมีความเชื่อท่านสามารถรับการรักษาโรคการอัศจรรย์พระคุณความโปรดปรานความแสนดีของพระเจ้าสติปัญญาจากพระเจ้าฤทธิเดชกำลังความสำเร็จจากพระเจ้าโดยที่ท่านมีความเชื่อผมมีความเชื่อมากขึ้นผมดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อเดี๋ยวนี้รับสิ่งต่างๆจากพระเจ้าด้วยความเชื่อเห็นไหมครับพี่น้องสำคัญมากที่เราต้องฟังแล้วฟังอีกฟังอยู่เป็นประจำจะเสียเวลากับสิ่งที่ไร้สาระในอินเทอร์เน็ตหรือในมีเดียแต่ฟังพระวจนะดีกว่าสำหรับผมเองกับอาจารย์ดานะครับเราดูข่าวบ้างบางครั้งเพื่อรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเมื่อเช้าผมก็ดูข่าวว่าทางรัฐบาลที่วอชิงตันทำอะไร เรื่องเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า แต่ว่าผมใช้เวลาส่วนใหญ่กับพระวจนะของพระเจ้าทั้งวันทั้งคืนทำให้ผมมีความเชื่อและรู้จักพระเจ้าของผมมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับทำไมพระเจ้าถึงส่ง คนบางคนหรือว่าเจิมคนบางคนให้เป็น ศิษยาภิบาลเป็นอาจารย์เป็นอัครทูตเป็นผู้ประกาศข่าวประเสริฐและเป็นผู้เผยพระวจนะเพราะอะไรรู้ไหมครับเหตุผลที่เป็นอย่างนั้นเพราะในหนังสือเอเฟซัสนั้นได้กล่าวบอกว่าพระพเจ้ารักเรามากถึงเจิมคนบางคนแบบนั้นในหนังสือเอเฟซัสบทที่สี่ข้อสิบถึงสิบสี่บอกว่าองค์ผู้เสด็จลงไปนั้นก็คือพระเยซูมาเกิดเป็นมนุษย์ก็คือพระองค์พระเยซูคริสต์ผู้ที่เสด็จขึ้นไปคือกลับเป็นขึ้นมาจากความตายและลอยขึ้นไปบนสวรรค์สู่ที่สูงเหนือฟ้าสวรรค์ทั้งปวงนั่นเองเพื่อจะได้สถิตอยู่ทั่วในสิ่งสารพัด ของประทานก็คือของขวัญ ของพระองค์ของพระเยซูก็คือให้บางคนคือเจิมบางคนให้เป็นอัครทูตบางคนเป็นผู้เผยพระวจนะบางคนเป็นผู้เผยแพร่ข่าวประเสริฐบางคนเป็นศิษยาภิบาลและอาจารย์เพื่อเตรียมธรรมิกชนก็คือท่านกับผมให้เป็นคนที่รับใช้ เราจะได้เป็นรับผู้รับใช้ที่เก่ง และมีการเจิมสูงรับใช้เกิดผลเพื่อเสริมสร้างพระกายของพระคริสต์ให้จำเริญขึ้นก็คือเราช่วยกันสร้างคริสตจักรของพระเจ้าจนกว่าเราทุกคนจะบรรลุถึงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในความเชื่อและในความรู้ถึงพระบุตรของพระเจ้าเราจะได้เติบโตในความเชื่อรับใช้พระเจ้าเก่งและก็เติบโตเป็นผู้ใหญ่ ที่เต็มไปด้วยถึงความขนาดถึงความไพบูลย์ของพระคริสต์เพื่อเราจะไม่เป็นเด็กอีกต่อไปถูกซัดไป ซัดมาและเหไปเหมาด้วยลมปากแห่งคำสั่งสอนทุกอย่างและด้วยเล่ห์กลของมนุษย์ตามอุบายฉลาดอันเป็นการล่อลวงพี่น้องทราบไหมครับว่ามารซาตานก็ใช้คำล่อลวงคำโกหกในอินเทอร์เน็ตหรือในเว็บไซต์ต่างๆทำให้เราไม่มีเวลาไปฟังคำสอนเรามัวแต่ไปฟังมันหรือระบบของโลกคนในโลกที่ไม่รู้จักพระเจ้าเขาก็จะใส่สิ่งต่างๆเข้าไปในอินเทอร์เน็ตให้เราไปดูไปฟังนี่เป็นเหตุผลหนึ่งที่ผมจะต้องพยายามสู้ทุกวิถีทางให้ลูกของพระเจ้าที่เป็นคนไทยคน Lao และชนชาวเผ่าเข้ามารับอาหารจากพระเจ้าแทนที่จะไปใช้เวลาเสียเวลากับสิ่งเหล่านั้นโคโลสีบทที่หนึ่งข้อเก้าถึงสิบสี่ก็ได้พูดถึง หัวใจของพระเจ้าที่พระองค์พูดผ่านอาจารย์เปาโลในคำอธิษฐานของอาจารย์เปาโลว่าพระเจ้ามีน้ำพระทัยอย่างไรสำหรับพวกเราที่เป็นคริสเตียนนะครับผมอยากจะอ่านคำอธิษฐานนี้ซึ่งอาจารย์เปาโลเขียนไว้ในหนังสือโคโลสีให้ฟังและท่านจะได้รู้ว่านั่นคือน้ำพระทัยของพระเจ้าสำหรับท่านซึ่งเป็นบุตรของพระเจ้าสำคัญมากเลยนะครับที่เราจะต้องเข้าไปในน้ำพระทัยของพระเจ้าและเติบโตไปในทางของพระเจ้าจริงๆอยากจะอ่านพระคัมภีร์ตอนนี้ซึ่งเป็นคำอธิษฐานของอาจารย์เปาโลให้พี่น้องได้ฟังนะครับฟังดีๆนะครับนี่คือน้ำพระทัยของพระเจ้าที่เขียนไว้ในพระวจนะของพระเจ้าเพื่อพี่น้องจะได้เรียนรู้สิ่งต่างๆจากพระวจนะของพระเจ้าโคโลสีบทที่หนึ่งข้อสิบสี่บอกว่าเพราะเหตุนี้นับตั้งแต่วันที่เราได้ยินเรื่องนี้เราก็ไม่ได้หยุดอธิษฐานและทูลขอเพื่อท่านทั้งหลายเพื่อให้ท่านเต็มเปี่ยมด้วยความรู้เรื่องพระประสงค์ของพระองค์ มีความรู้เราจะรู้ได้ไงเราก็ต้องฟังเราต้องเรียนจริงไหมครับโดยสัพพปัญญาเราจะมีสติปัญญาจากพระเจ้าและมีความเข้าใจฝ่ายจิตวิญญาณเราจะมีความสติปัญญาและมีความเข้าใจฝ่ายจิตวิญญาณเราถึงต้องฟังคำสอนจากผู้มีการเจิมเพื่อพวกท่านจะดำเนินชีวิตอย่างสมควรต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าและจะเป็นที่ชอบพระทัยขององค์พระผู้เป็นเจ้าทุกประการคือให้ท่านเกิดผลในการดีทุกอย่างท่านจะดำเนินชีวิตที่เป็นที่ชอบพระทัยของพระเจ้าและเกิดผลดีในทุกอย่าง ด้านครอบครัวด้านการรับใช้การทำงานด้านการเงินการเลี้ยงลูกเจริญขึ้นในความรู้ถึงเรื่องพระเจ้าให้พวกท่านมีกำลังพี่น้องจะมีกำลังด้วยฤทธานุภาพทั้งสิ้นตามอานุภาพ แห่งพระสิริของพระองค์เพื่อให้ท่านมีความอดทนและมีความอดทนในทุกสิ่งพร้อมทั้งมีความยินดีท่านจะเป็นคนที่มีความชื่นชมยินดีและให้ท่านขอบพระคุณพระบิดาผู้ทรงทำให้พวกท่านสามารถมีส่วนในมรดกของธรรมมิกชนในความสว่างพี่น้องครับเราทำคำสอนออกมาเพื่อท่านจะได้มีฤทธิเดชมีกำลังจากพระเจ้าฟังคำสอนนะครับในพอดแคสต์และในอินเทอร์เน็ตที่ชื่อว่า ดับเบิลยู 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 Varun รีไววัล ดอท โอ อาร์ จี นะครับและใน YouTube เราจะโชว์ให้ท่านเห็นว่าท่านจะเข้าไปฟังคำสอนในเว็บไซต์เหล่านี้ได้อย่างไรนะครับกรุณาชมนะครับขอบคุณมากครับและเราพบกันในคำสอนนะครับ
วิธีการดูคำสอนของอาจารย์หมอวรุณผ่านทางช่อง YouTube ให้ท่านไปที่ ยูทูบ ดอท คอม สแลช นิวโฮปไอ ซี แล้วท่านจะเห็นหน้าแรกของช่อง New Hope ค่ะ เมื่อท่านเลื่อนลงมาข้างล่าง จะเห็นคำสอนภาษาไทย เมื่อท่านกดหน้าใหม่จะขึ้นมาพร้อมกับคำสอนแบ่งปันในแต่ละหัวข้อ ถ้าท่านอยากจะเก็บคำสอนชุดไหนไว้ดูอีกครั้ง ท่านสามารถกดปุ่มเซฟข้างล่างนี้ได้เลยค่ะ แล้วท่านจะเห็นคำสอนชุดนี้ในเมนูด้านซ้าย ใต้คำว่า Watch Later เราขอหนุนใจให้ท่านกดติดตาม และกดรูปกระดิ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือนเมื่อมีวิดีโอใหม่เข้ามานะคะ อีกที่หนึ่งที่ท่านสามารถดูหรือฟังคำสอนของอาจารย์หมอวรุณได้ ก็คือที่เว็บไซต์ Varun รีไววัล ดอท โอ อาร์ จี ท่านสามารถเลื่อนลงมาเพื่อดูคำสอนภาษาไทยล่าสุดได้ หรือคลิกข้างบนที่ เอ็ม พี สาม หรือ YouTube เพื่อหาคำสอนตามหัวข้อเรื่องค่ะ
สวัสดีครับ ดีใจที่พี่น้องเข้ามาฟังคำสอนนะครับขอต้อนรับสู่คำสอนของพระเจ้าผมและอาจารย์ดารักพี่น้องมากและพระเจ้าก็รักพี่น้องมากเชื่อว่าพระเจ้าจะทรงสอนพี่น้องหลายสิ่งหลายอย่างนะครับในหนังสือสดุดีบทที่สามสิบสี่ข้อสิบสองถึงสิบสี่บอกว่าผู้ใดปรารถนาชีวิตและอยากมีอายุยืนเพื่อจะได้เห็นสิ่งดีหรือเห็นความเจริญรุ่งเรืองก็จงระวังลิ้นของเจ้าจากความชั่วและอย่าให้ริมฝีปากพูดล่อลวงจงหันจากความชั่วและจงทำความดีจงแสวงหาสันติภาพและจงติดตามมันไป ผมเชื่อว่าพี่น้องเป็นคนนั้นแหละครับที่แสวงหาความดีพี่น้องถึงฟังคำสอนและพี่น้องจะพูดแต่สิ่งดีๆที่ออกมาจากพระวจนะของพระเจ้าและพระเจ้าจะให้พี่น้องมีอายุยืนยาวและมีความมั่งมีสีสุขนะครับพบกันในคำสอนนะครับ ในวันเพนเทคอสต์พระเจ้าเทไฟของพระองค์ลงมาในห้องชั้นบน พระเจ้ายังไม่ได้ปิดสวรรค์พระองค์ยังเทไฟของพระองค์ลงมาในปัจจุบันนี้ ขอพระเจ้าเมตตาเทไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ลงมาในประเทศไทยในประเทศ Lao กลุ่มคนไทยคน Lao ทั่วโลก และนำการฟื้นฟูเข้ามาในชีวิตของลูกของพระองค์ ผู้ที่กระหายหิวพระเจ้า จะได้พบพระองค์ และไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์จะทรงเผาผลาญอยู่ภายในทำให้ชีวิตบริสุทธิ์และเกิดผลในอาณาจักรของพระเจ้า ขอสวรรค์เปิดออก และเทพระคุณและไฟของพระองค์ลงมาบนชีวิตของพี่น้อง และพี่น้องจะเป็นเหมือนพระเยซูมากขึ้นเกิดผลมากขึ้นมีฤทธิ์เดชมากขึ้นมีความรักและความเชื่อมากขึ้น ขอสวรรค์ส่งพี่น้องออกไปเป็นพระพรแก่คนมากมาย และประกาศข่าวประเสริฐ และพระเยซูทรงได้รับเกียรติผ่านชีวิตของพี่น้อง